สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ตัวชะตาราศี ดวงมาฟ้าเปิด เงินขึ้นไปอีกขั้น คลิปนี้นะคะ แอดมินจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเช็คดวงแม่นๆ เป็นเรื่องเด่นๆที่ท่านต้องเจอในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ก็เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวมันก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ก็มาตรวจแนวทางชีวิตของเราเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตต่อไปนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าจะมีราศีไหนบ้างนั้น ที่มีเกณฑ์ช่วงนี้ดวงมาฟ้าเปิดแล้ว ตามแอดมินมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ ท่านที่เกิดราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ชีวิตของชาวราศีกุมนั้นดีขึ้นมากถึงมากที่สุด แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะไม่ได้แย่ แต่ก็ต้องเหนื่อยมาก เพราะกว่าจะสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยต้องเหนื่อยสุดๆถึงจะได้มา ในช่วงครึ่งปีแรกอยากได้อะไรก็ต้องทำเอง เพราะไม่มีใครคอยเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ แต่ช่วงครึ่งปีหลังดวงดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวราศีกุมไม่ต้องกุมขมับอีกต่อไป เพราะดวงมาฟ้าเปิด ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาจะเริ่มมองเห็นความตั้งใจของคุณ และจะสนับสนุนคุณมากขึ้น จึงทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำงาน แบบไม่ต้องเหนื่อยเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ มาดูเรื่องเด่นเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการงาน งานที่คุณทำมานานหรืองานที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ แต่ชีวิตคุณจะไม่ค่อยสงบสุขสักเท่าไหร่นะคะ เพราะจะต้องวุ่นวายอยู่กับคนหมู่มาก วุ่นวายกับการแก้ปัญหา แต่ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะสุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่ดี ส่วนเรื่องความรักเนี่ย คนที่มีคู่แล้ว ช่วงครึ่งปีหลังจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เหตุเพราะว่าพอดวงดีขึ้น คุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องการทำงานเป็นหลัก แต่ก็ไม่อาจทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจืดจางลงไปเลยนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้สละโสด เพราะได้พบรักกับคนที่คุณไม่คาดคิด โดยเขาคนนั้นก็คือคนที่คุณเคยทำงานร่วมกัน หรือเคยเรียนด้วยกันนั่นแหละค่ะ เรื่องการเงินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เพราะดวงมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋ามากขึ้น ฐานะทางการเงินของคุณก็จะขยับขึ้นไปอีกขั้น ช่วงครึ่งปีหลังจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิต หากวางแผนเก็บเงินดีๆ ก็จะทำให้เหลือเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะ เรื่องเด่นถัดไปเป็นเรื่องของลาภลอยนะคะ ชาวราศีกุมดวงการเงินดียังไม่พอ ดวงโชคลาภก็ดีไปด้วย ชาวราศีกุมเป็นราศีที่น่าจับตามองมากในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ จะมีโอกาสได้ลาภแบบไม่คาดฝัน หากช่วงที่ผ่านมาเคยทำบุญไว้มาก ก็มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ เรื่องสุขภาพ ช่วงครึ่งปีหลังดวงชะตาของชาวราศีกุมดีขึ้นทุกอย่าง แต่เรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บเนื้อเจ็บตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ค่อยดูแลสุขภาพ หรือใช้ชีวิตแบบสิ้นเปลือง ก็ขอให้หันมาดูแลสุขภาพในตอนนี้ ก็ยังไม่สายนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมีนกันบ้างค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ชีวิตของชาวราศีมีนเริ่มฟื้นตัวหลังจากเจอมรสุมชีวิตนะคะ อุปสรรคปัญหาที่มีก็จะค่อยๆคลี่คลาย ความสำเร็จจะเกิดได้ง่ายขึ้น ช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ หากอยากทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำ เพราะโอกาสมาแล้วค่ะ มาดูเรื่องเด่นเรื่องแรกเลยนะคะ การงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากพอสมควร หากทำงานในองค์กรจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือการย้ายสถานที่ทำงาน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในองค์กร ส่วนคนที่ทำธุรกิจจะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายใหญ่ การงานมีความเจริญก้าวหน้า มีโอกาสขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น มีโอกาสสำเร็จในการทำงานอย่างดีเยี่ยมค่ะ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังชาวราศีมีนมีโอกาสได้เงินก้อนจากการทำงาน หรือการลงทุนอะไรสักอย่าง แต่จะครองเงินสดในมือได้ไม่นาน เพราะจะมีเรื่องให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายตลอด ทางที่ดีควรนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ หรือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ส่วนเรื่องความรักหากชาวราศีมีนคนไหนที่มีคู่รักคู่ใจอยู่แล้ว ก็ต้องทำใจให้นิ่ง เพราะช่วงครึ่งปีหลังจะมีคนพยายามเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับคนรัก แต่ถ้าคุณจิตใจมั่นคง ความรักแข็งแรง ใครหน้าไหนก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรัก เพราะการติดต่อธุระหรือการทำงานบางอย่าง ซึ่งรักครั้งนี้เป็นรักแบบจริงจัง ที่มีโอกาสสานต่อกลายเป็นความรักแบบจริงจังในอนาคตด้วยค่ะ มาดูเรื่องศัตรูคู่แข่งนะคะ ด้วยความที่ดวงชะตาของชาวราศีมีนดีเข้าขั้นดีมาก เลยทำให้มีคนอิจฉา อยากจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณแทบใจจะขาด ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะช่วงครึ่งปีหลังดวงมาแรงแซงโค้ง แต่อาจจะทำให้คุณเครียดหรือกังวลใจไปบ้าง แต่ถ้าคุณไม่สนใจ มันก็ไม่มีอะไรนะคะ มาปิดท้ายกันที่เรื่องที่ต้องขอเตือนค่ะ เรื่องการถูกเอารัดเอาเปรียบ ด้วยความที่ชาวราศีมีนเป็นคนจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก จึงทำให้มีคนบางคนคอยจ้องจะเอาเปรียบคุณ ช่วงครึ่งปีหลังหากมีคนมาขอยืมเงิน หรือขอให้คุณค้ำประกัน ก็ต้องทำใจเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาขึ้นได้ในภายหลังค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของตรวจชะตาราศีที่มีเกณฑ์เงินขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ